ครับ โอ้อยากออกกล้องนี่ครับมือเด็กน้อยคนนี้ครับ อ่างั้นสัมภาษณ์เลยอ่ะ อายุเท่าไหร่ชื่อน้องอะไร
อายุสิบเอ็ดครับ ชื่อน้องไทยครับ
ชื่อน้องไทยอายุสิบเอ็ดขวบ อืมอยากขับรถไถใช่ไหม อ๋อแล้วขับเป็นยังถามจริงขับเป็นยัง
ได้แล้วนิดนึง
ได้แล้วนิดนึง เดินหน้าใส่เกียร์เป็นยัง
เป็นแล้ว
แต่เป็นแล้วการใส่เกียร์เขามีวิธียังไงบ้าง
ไม่ไม่รู้ เหยียบเหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แล้วทำไงต่อ
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์ใส่เกียร์ยังไงอะ ไหนใส่เกียร์ยังไง
แล้วก็นี่
ไหนถ้าคุณเป็น อ่า
แต่แรงไม่ค่อยมีหรอก
แต่แดงไม่ค่อยมี อ๋อ โอเคไว้ไว้ไว้ไปดูไว้ไปดูในในคลิปกันแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวจะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดู
ลงวันไหน
เดี๋ยวให้ให้น้าไปถึงบ่อก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกที เดี๋ยวกลับมาอีกทีได้ได้ได้ดู
ที่ช่องอะไรนะ
ฮะ อืม ไพศาลนครดำซิ่ง เข้าไปกดตามกดติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วกดแชร์ โอเคไหม
โอเคครับ
กดกดนั่นแหละ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูเยอะๆนั่นแหละโอเค โอเคไว้ไว้เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปก่อน
เด็กคนนี้ ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมเลยอยู่ที่เดิมตลอด
เนาะ อ๋อรถของ พ่อเบสนั่นแหละ นะครับคือรถเจ้าของบ้านเมื่อกี้ครับ นะครับ นี่ครับ